ชีวิตคืออะไร ท่านทั้งหลายทุกคน รู้สึกว่าตัวเราก็มีชีวิต และเราก็รู้จักว่าชีวิตนั่นคืออะไร ท่านทั้งหลายจะคิดว่ารู้จัก เรารู้จักชีวิตดีแล้วและเราก็มีชีวิตอยู่ แต่อาตมาคิด ว่าเราคงเล็ง ถึงชีวิตคนละแบบ ตามหลักแห่งพระศาสนามุ่งหมายความสดชื่นแห่งวิญญาณ คือจิตใจที่เป็นความรู้สึกทางสติปัญญา นั่นจะต้องสดชื่น ถ้าอันนั้นไม่สดชื่นมันก็เท่ากับเหี่ยวแห้งและก็ตายแล้ว เพราะไม่มีความสดชื่น เดี๋ยวนี้ชีวิตของคนที่ไม่รู้ธรรมะ คือเป็นปุถุชนคนธรรมดานั่นไม่สดชื่น เรียกว่าวิญญาณนั่นไม่สดชื่นชีวิตในด้านร่างกายเนื้อหนังนั่นยังอยู่ยังสดชื่นอยู่แต่ว่าชีวิตในด้านวิญญาณนั้นไม่สดชื่น เพราะอะไรเพราะว่าไฟ คือราคะโทสะโมหะเผาผลาญอยู่ เสมอหรือบ่อยๆเรียกว่ามันตายเพราะเหตุนี้ ถ้ามันสดชื่นมันจะปกติมันจะไม่เปลี่ยนแปลง และมันสดอยู่ ด้วย ความไม่เร่าร้อนไม่กระวนกระวาย ช่วยจำคำว่าไม่กระวนกระวายนี่ไว้ให้ดีสักหน่อยเถิดจะเข้าใจพระนิพพานได้ เดี๋ยวนี้คนยังมีความกระวนกระวายอยู่ตลอดเวลา ดูกันง่ายๆก็ตรงที่ว่า เมื่อไม่ได้อะไรมาอย่างใจ มันก็กระวนกระวายเพราะไม่ได้ ไม่ได้ของรักของพอใจมาตามที่ตัวต้องการมันก็กระวนกระวาย เหมือนกับไฟเผาดวงวิญญาณอยู่ ที่นี่ขั้นได้ของรักของชอบใจมาตามที่ตัวต้องการมันก็ยังคงกระวนกระวายต่อไปอีกแบบหนึ่ง คือกระวนกระวายด้วยความรักของที่ได้มาหึงและหวง ของรักที่ได้มาแล้วก็หวาดระแวงต่างๆนานาด้วยของรักที่ได้มา มีความหวาดกลัว เกี่ยวกับของรักที่ได้มานี่ก็ยังมีความกระวนกระวาย เรียกว่าได้มาสมตามที่ต้องการแล้วมันก็ยังมีความกระวนกระวายร้อนอยู่ไปตามเดิม กระวนกระวายทั้ง ขึ้นทั้งล่อง สมน้ำหน้ามันคนบ้า มันมีแต่ความกระวนกระวาย ไม่ได้ตามที่ต้องการก็กระวนกระวายได้ตามที่ต้องการก็กระวนกระวาย นั่นมันจะมีความสดชื่นอย่างไรได้ เราจึงเรียกว่ามันตายแล้ว มันไม่มีความสดชื่น ในความหมายของคำว่าชีวิตเลย นี่คนธรรมดาเป็นอย่างนี้จึงถือว่าเป็นคนตายแล้ว น่าจะวิ่งว่อนอยู่ในโลกนี้ตั้งสามพันกว่าล้านคนมันก็ล้วนแต่คนตายแล้วไม่นุ่งผ้าด้วยกันทั้งนั้น ถ้ามันไม่ถูกกิเลสเผาผลาญแล้วมันก็ไม่เที่ยววิ่งว่อนไปในโลก ให้ยุ่งยากลำบาก นี่เรียกว่ากิเลสมันบังคับมันไสหัวมันผลักไสดิ้นดิ้นไปดิ้นมา มีความกระวนกระวายอยู่เสมอ ขอให้มองดูในด้านแห่งจิตใจที่ลึกซึ้งอย่างนี้ และให้พบความกระวนกระวายเร่าร้อนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ว่านี่มันไม่ใช่ชีวิตมันไม่มีชีวิต ต่อเมื่อหยุดความกระวนกระวายนั่นจะได้ จึงจะเรียกว่ามีชีวิตนั่นก็คือพระนิพพานหรือการบรรลุพระนิพพาน